โอ้ก็กลัวว่าสู่ข่าวน่าจะหาว่าเปิ้ลนะเป็นคนอวดผัวมันจะใครอวดชัดได้อะหัวป่นจัดรอนี่หัวป่นจัดรอนี่หัวป่นจัดรอนี่
วันนี้เจ้าตีวัดมีงานเขาจะจะไปฟ้อนเขาจะจะไปเจอคนหลวงคนหลายต้องตาครีมก่อนครีมตาฝ้า Concept นี่นะใครที่เป็นฝ้าอยู่นะข้าเจ้าแนะนำเลยตัวนี้ครีมตาฝ้าของ Concept ครีมตาฝ้า Concept มีอัลฟาอาร์บูติน หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่แพทย์แนะนำเป็นการแก้ปัญหาฝ้าได้ตรงจุดและเห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์ฝ้าหายจางลงภายในสามสัปดาห์มี multi whitening และสารสกัดจากธรรมชาติช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสชุ่มชื้นข้าเจ้าใจตุนเลยเป็น day cream night cream ได้เลยค่ะตัวเดียวจบ ข้าเจ้าก็จะไปวัดเหมือนกันไปฟ้อนโดนแดดแน่นอนไม่ต้องสืบตาครีมกันแดดก่อนอ่ะขอป้ายยาทำตัวหนึ่งครีมกันแดดรองปืนน้ำตบตัวนี้รสมากเป็นครีมกันแดด ทรี in วัน ในหลอดเดียวตึงปกป้องผิวจากแดดได้ทันทีด้วยสูตร physical ช่วยสะท้อนรังสี ยู วี มีบำรุงช่วยฟื้นฟูผิวลดริ้วรอยและปกปิดได้ตยเพราะมีส่วนผสมของรองปืนให้ผิวเนียนใสเป็นธรรมชาติและความแปลกใหม่ของตัวนี้คือมีเทคโนโลยี Water Drop ต้องตบให้น้ำแตกก่อนใจตัวเนี่ยเจ้า
ฮะ วิลาวันอ๋อมาหันหน้ากันจัดเมินน่ะจะได้หันมามีหัวแล้วกะบอกมาก้าวกันนะอ๋อ ไปไปเกลียดนะป้าเหมือนจะจะใครว่าสักเท่าใดอะโอ้ก็กลัวว่าสู่ข่าวน่าจะหาว่าเปิ้ลนะเป็นคนอวดผัวมันจะจะใครอวดสักเท่าใดอะหัวเปิ้ลจัดรอนี่โอ้ตาโมโมโมหูดังสงเลยปากอวบอิ่มอีนะโอ้ยเป็นบุญเป็นวาสนาอย่างเขาเปิ้ลล้ำเดียวบ่ฮูนะ จะไม่ต้องคอยไม่ต้องคอยอ๋อแฟนเปิ้ลก็จัดรอนะจัดรอจัดลอยนะเขาว่าเอาเขาใจเก่งใครกินอย่างนะโอ้ประเคนเฮ้อแถวปาก เออว่าแต่หน้ายังตัวนี่นะสายฟอแม่นก็นะฮู้ได้จะได้มันจะมีไผฮู้นะนี่สู้ผีลงมากะอ๋อดูจากกาแล็กซี่แอนโดเมดาก็ฮู้บอกว่าสายฟอโอ้น่าจะนี่เลยนะโอ้สายฟอแน่นอนแบบป้นสายฟอแน่นอนอืมสายฟ้าสายฟ้า
สายฟ้า
สายฟ้านะกะอีเขาดูหน้าเป็นฟ้าแบบเบิกเบิกเบอหัวตึงบัดตักกะว่าจะได้โอ้กระตึงว่าแล้วบักคำบักคืนนะหัวเฮานะนอนละเมอนอนกังฟ้า ฟ้าฟ้ากำแหลกก็บอกว่ามันมีเมียน้อยจิ้วฟ้าไง บ่ได้การละซ้ำเฮานี่นาเป็นจ้างฟ้อนเป็นหัวหน้าจ้างฟ้อนต้องเจอแดดหน้าต่อแดดต่อลมจะนี่นะซ้ำหน้าเป็นฝ้าง่ายเอาจะเน่ต้องเจอนี้เลย Concept Anti Melasma Cream จัดการฝ้าใช้ครีมตาฝ้า Concept ช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใสชุ่มชื้นช่วยให้ฝ้าจางลงภายในสามสัปดาห์เปิ้นปลอดภัยมั่นใจได้เพราะบ่มีส่วนผสมของพาราเบนสารฟอกขาวและก็สารปา รอปันนั่นเลยอีบ่อ๋อบัถ้ากลัวแดดเดินนั่นนะกำลังจะบอกว่าแนะนำเฮือใจเซตนี้ เซตฝ้าสลายหน้าเนียนสวย ใจแค่สองตัวเยะครีมตาฝ้าและครีมกันแดดรองปืนน้ำตบตัวนี้ ใจง่ายน้อยเดี๋ยวอันนะหมอกตบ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 คือน้ำแตกตุ้มตบก้อยๆถ้าตบแหงเดี๋ยวปากจะแตกแตนใจแตนรองพื้นได้เลยนะอ๋ออันจะเปลี่ยนละเอาสายฟอแล้วเนอะแล้วเอาเนี่ยกระสายสินนะกะฟ้อนอยู่สองคนแบตบนน่ะไปสิบรอบสาวรอบนะสถาเจ้าบ้านมาพอขึ้นไปตานโบสถ์ตานวิหารเรียบร้อยน่ะตู้เจ้ามัดได้สายสินแบตมือไปสิบรอบสาวรอบนะโอ้มาฟังกันอยู่สองคนนี่อยู่ขาใจสูเซ่ขาใจนวลอนองรอปั้นกำปั้นจะไปเอาน้ำมนต์ตู้ลงเหรอ อ่ะก่อนขึ้นวัดกะแหวกให้กำเจ้า เพราะว่าสองตัวนี้จำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเป็นขนาดพกพาราคาบ่แพงราคาไม่แพงเข้าใจเข้าใจเหมือนช่วยซื้อเข้าใจเข้าใจเหมือนช่วยซื้อเข้าใจเข้าใจเหมือนช่วยซื้อ Concept นอกจากเซเว่นแล้วก็มีขายตีวัตสันแล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศเจ้า นวลอนงอู้กับบะครบสั่งซื้อได้ตีไลน์แอด Concept ครีมเจ้า